ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Ethereum The Merge ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ Ethereum The Merge คืออะไรนะครับแล้วก็หลังจากที่ Merge แล้วนะครับราคาจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้นะครับจะพามารู้จักแล้วก็จะพาไปวิเคราะห์เหรียญ Ethereum กันครับ สวัสดีครับยูนจากช่อง immortrade นะครับวันนี้ไม่พูดก็คงเป็นไปไม่ได้นะสำหรับเรื่องของ Ethereum The Merge ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 21 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็ถือว่าเป็นการเคาน์ดาวน์ครั้งยิ่งใหญ่สู่การเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับ Ethereum The Merge เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับเราพามารู้จักนิดนึงครับขอบคุณข้อมูลจาก TechSource ตรงนี้ด้วยนะครับนะ Ethereum The Merge นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะจาก Proof of Work มาเป็น Proof of Stake นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ที่เขานะครับทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อประหยัดพลังงานแล้วก็เพื่อความรวดเร็วในการทำธุรกรรมอีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Ethereum เนี่ยได้มีการสร้าง Beacon Chain ขึ้นมานะซึ่งเป็น เรื่องของ Proof of Stake นี่แหละครับแล้วก็เดิน นะครับเดินตีคู่ขนานมาเลยกับ Proof of Work นะครับแล้วก็อีกใน 21 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอีเวนท์ที่ชื่อว่า The Merge ก็คือเป็นการเอา 2 อย่างนี้เนี่ยมารวมกันนะครับมารวมกันนะครับถ้าเรามาดูในเว็บของ Ethereum เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า Proof of Work เนี่ยนะครับในกล่องสีแดงตรงนี้เนี่ยนะครับ Proof of Work เนี่ยจะถูกนะครับ Beacon Chain ตรงนี้เนี่ยนะครับแซงขึ้นไปนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับนั่นก็หมายความว่าProof of Work เนี่ยอาจจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Proof of Stake นะครับนะเรามาดูสิ่งที่ The Standard เขาเขียนไว้นิดนึงครับ The Standard เขียนว่ายังไงบ้างครับหลังจากที่ มีการ merge แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะ The Standard เขียนไว้อย่างนี้ครับหนึ่งเลยครับการอัปเกรดนะครับจะช่วยให้ เครือข่ายเนี่ยประหยัดพลังงานได้ถึง 99.9% นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ เครือข่ายนะครับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเรื่องที่2คืออะไรครับเรื่องที่หลายคนนะครับ เฝ้าคอยนะครับว่าเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่าหรือมันจะยังเท่าเดิมนะทาง Ethereum เนี่ยเขาก็ได้บอกว่า เรื่องของค่าธรรมเนียมธุรกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงเหมือนที่พวกเราคิดกันนะครับนะก็ได้ออกมายืนยันตรงนี้แล้วนะครับประการที่3นะครับ Ethereum เนี่ยจะมีเหรียญใหม่นะฮะลดลงมาถึง 90% ของปีเลยก็ว่าได้นะปกติแล้วเนี่ย Ethereum น่าจะผุดเหรียญใหม่จากการขุดนะประมาณ 13,000 Ethereum นะครับต่อวันนะแต่หลังจากที่เกิด The Merge แล้วเนี่ยนะครับยอดตรงนี้จะถูกหายไป 90% เลยทีเดียวนะครับนะ นะครับแล้วก็ยังไงต่อทีเนี้ยประการที่4นะครับ Ethereum จะกลายเป็นสินทรัพย์เงินฝืดทันทีเพราะว่าอะไรฮะเนื่องจากมีกลไกเรื่องของการเผาเหรียญนะครับประการที่5ครับสิ่งที่ The Standard เขียนไว้ว่าอย่างนี้ครับ การอัปเกรด The Merge จะเป็นการพัฒนานะครับครึ่งทางของ Ethereum ก่อนจะไปสู่เวอร์ชันสุดท้ายบน Roadmap ของ Ethereum นะครับไอ้นี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับมาทำความรู้จักกันเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของ Ethereum The Merge ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาพาไปดูเรื่องของราคาเหรียญแล้วกันนะครับ สักครู่นะครับในส่วนของราคาเหรียญตรงนี้นะครับเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนดีกว่านะภาพใหญ่ของ Ethereum เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอย่างก่อนหน้านี้นะครับ Ethereum เนี่ยตั้งแต่ที่มันขึ้นไปทำ all time high ที่ราคา 4,800 ดอลลาร์นะครับจนถึงตอนนี้นะครับราคาเนี่ยลดลงมาประมาณ 67% เนาะนะครับก็ เรียกว่าทุกตลาดแหละนะครับทุกเหรียญแหละที่มีการปรับตัวลดลงมาอย่างนี้เนื่องจากว่า Bitcoin อะไรก็มีการลงมาเช่นเดียวกันนะครับอย่างก่อนหน้านี้นะครับที่ลงไปทำจุดต่ำสุดเลยเนี่ยก็คือในโซน ราคา 800 ดอลลาร์นะครับลงมาประมาณ 80% ก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ Ethereum เนาะเรามาซูมดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ เรามาซูมดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ Ethereum เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ ลงมานะอย่างที่ผมบอกนะลงมาโซนประมาณ 800 ดอลลาร์นะครับก็มีการลงมาแล้วก็ทำtriple bottom ตรงนี้นะครับ triple bottom ตรงนี้ก่อนที่จะราคาเนี่ยจะเบรกขึ้นไปนะครับจริงๆถ้าเรามองแล้วเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นกรอบ sideway เลยก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่ก็ได้อะมันคือกรอบ sideway นะครับตรงนี้นะเนี่ยราคาตรงนี้มันคือกรอบ sideway หลังจากที่มันเบรกกรอบ sideway ไปแล้วเนี่ยราคาก็วิ่งขึ้นไปถึง2,000 ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะก็หลังจากที่มันวิ่งไปถึงตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงเดียวกันเองกับที่ Bitcoin เนี่ยร่วงลงมานะครับนี่หลังจากตรงนี้นะ Bitcoin เนี่ยก็ร่วงลงมานะครับหลุด low ตรงนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยหลุด low เลยนะครับแต่ Ethereum เนี่ยเรียกได้ว่าแข็งมากๆเลยทีเดียวนะครับราคามีการร่วงลงมาแค่ประมาณ 30% จากที่มันเด้งขึ้นไป120กี่เปอร์เซ็นต์วะ 130% นะครับลงมาแค่นิดเดียวก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างแข็งมากๆเลยก็ ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เองนะครับจะเป็นเรื่องที่หลายๆคน ทำกันอยู่หรือเปล่าว่าหลังจาก ก่อนที่จะมีเรื่องของ The Merge เนี่ยเราก็คิดว่าราคามันน่าจะพุ่งขึ้นไปเยอะๆก็เลย เก็งนะครับก็เรียกตุนเหรียญไว้ก่อนนะครับตุนเหรียญไว้ก่อนเมื่อไหร่ที่ราคามันวิ่งไปเยอะๆเนี่ยเราจะได้เทขายทำกำไรไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยกราฟมันก็บ่งบอกว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะนี่เห็นไหมราคาวิ่งขึ้นไปแรงมากนะครับไปแรงมากแล้วตอนลงมาเนี่ยลงมาแบบน้อยมากนะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปเนี่ยอย่างเด้งขึ้นไปรอบนี้นะครับเด้งขึ้นไปรอบนี้เนี่ยนะครับเด้งขึ้นไปถึงราคา 1,700 ดอลลาร์นะครับก่อนที่จะมีการร่วงลงมานะครับเมื่อคืนเองนะครับก็มีการประกาศตัวเลขของ เงินเฟ้อสหรัฐนะตัวเลข CPI นะซึ่งออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ประมาณ 8.3 นะนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ 8.1 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ8.1 นะครับก็ พอตลาดตัวเลขออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ย นะครับตลาดก็เลยร่วงลงมาแรงๆนะอย่าง Ethereum เองแท่งนี้เนี่ยร่วงลงมาประมาณสัก 11% นะครับ 11% ตรงนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ Technical Graph กันบ้างนะครับ Technical Graph เนี่ยนะครับถ้าเราตีเส้น Trend Line ตรงนี้เนาะนะครับพาไปดู4ชั่วโมงสักหน่อยแล้วกัน นะครับ ถ้าเราตีเส้น trend line ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเส้น trend line ตรงนี้เป็นเส้นที่รับอยู่มาตลอดเลยเนี่ย รับอยู่นะครับตรงไหนอีกตรงนี้รับอยู่ตรงไหนอีกครับตรงนี้ครับรับอยู่แล้วก็เมื่อคืนร่วงลงมาครับตรงนี้ก็ยังคงรับอยู่เช่นเดียวกันนะครับถามว่า ถ้ามันหลุดเส้น trend line ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับถ้ามันหลุดเส้น trend line ตรงนี้ไปเนี่ยราคาจะวิ่งไปไหนได้อีกบ้างนะครับก็ราคานะครับโซนที่ผมมองไว้นะว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งมาถึงประมาณ 1,300 ดอลลาร์โดยประมาณหรือผมทำเป็นกล่องสีแดงตรงนี้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเกิด The Merge แล้วเนี่ยราคาเนี่ยถูกทิ้งดิ่งลงมาจริงๆนะเกิด The Merge แล้วเนี่ย มีปัญหานะครับ chain มีปัญหานั่นนี่นะครับธุรกรรมมีปัญหานั่นนี่ราคาอาจจะทิ้งดิ่งลงมายาวๆยังไงก็แล้วแต่ครับไม่ควรหลุดราคา900ดอลลาร์ นะครับยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรหลุดราคา900ดอลลาร์นะครับจะมีโซนแนวรับประมาณไหนบ้างตรงไหนบ้างอ่ะลองมาตีดูคร่าวๆนะครับก็จะมีโซนตรงนี้ นี่โซนตรงนี้ที่เป็น นะครับโซนที่เป็นแนวต้านมาก่อนแน่นอนว่าพอกลับลงมาแน่นอนว่ามันจะคงต้องเป็นแนวรับนะถ้าตรงนี้รับไม่อยู่นะครับถ้าตรงนี้รับไม่อยู่เนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้รับไม่อยู่นะราคาอาจจะมีการทะลุลงมาถึงเส้นสีเหลืองตรงนี้ราคาประมาณ 1,200 ดอลลาร์ได้แล้วถ้า200ดอลลาร์รับไม่อยู่อีกโอ้โหไอ้นี้คือน่าจะหนักเลยนะครับน่าจะหนักเลยราคามีโอกาสที่จะร่วงลงมาถึงประมาณ900 ดอลลาร์ได้นะครับราคามีโอกาสที่จะร่วงลงมาถึงประมาณ900ดอลลาร์ได้เพราะฉะนั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ย ควรที่จะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับควรที่จะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะถ้าหลุดโซนแนวรับตรงนี้ลงมาเนี่ยถามว่า นะครับถามว่าโซน แนวเซนไลน์ตรงนี้ซื้อได้หรือเปล่าพิจารณาซื้อได้หรือเปล่าซื้อได้ครับส่วนตัวผมมองว่าซื้อได้เพราะว่ามันเป็นแนวรับ นะมันเป็นแนวรับของเส้น trend line นะซื้อตรงนี้stop loss ตรงไหนอาจจะ stop loss ไว้ใต้เส้นเลยก็ได้ครับในกรณีที่มันปิดหลุดใต้เส้นลงมาเนี่ยก็ stop loss ออกไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ากราฟมันเด้งขึ้นไปนะเราจะได้มีแนวต้านแรกก็คือตรงนี้นะครับมีแนวต้านแรกก็คือตรงนี้ประมาณ 10% นะครับ RR อยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับนี่ risk reward ratio นะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ครับนะถามว่าคุ้มเสี่ยงไหมก็เป็นตัวเลขที่ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้มีดีมาก แต่ถ้าสมมุติราคามันทะลุตรงนี้ขึ้นไปล่ะจะมีโซนแนวต้านตรงไหนอีกก็คือที่เดิมนั่นแหละก็คือจุดที่มันขึ้นมารอบนี้จุดเดิมที่มันขึ้นมารอบนี้ราคาตรงนี้ก็จะได้กำไรประมาณ 24% ในสัดส่วนที่ขาดทุน 4% นะครับนะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ยังไงก็ต้องมี stop loss ระมัดระวังด้วยนะครับอ่ะ มาว่ากันต่อถ้าสมมุติว่าราคามันหลุดตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ถ้าราคามันหลุดตรงนี้ไปเนี่ยราคามีโอกาสลงมาถึงตรงนี้เลยถ้าตรงนี้รับไม่อยู่อีกก็ตรงนี้ถ้าตรงนี้รับไม่อยู่อีกก็ตรงนี้3แนวตรงนี้เพราะฉะนั้น รอแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆนะกราฟน่าเฉลยนะครับนะกราฟน่าจะเฉลยว่าEthereum The Merge เนี่ยเป็นยังไงนะครับตอบรับได้ดีหรือเปล่าหรือมันจะรุ่งหรือมันจะร่วงนะครับถ้ามันจะร่วงก็แนวรับตามนี้นะครับถ้ามันจะรุ่งก็มาดูกันต่อนะครับถ้ามันจะรุ่งก็มาดูกันต่อนะในส่วนของโซนแนวต้านนะโซนแนวต้านของ Ethereum เนี่ยนะครับผมมองไว้ตรงไหนบ้างนะครับผมมองไว้ตรงนี้ นะในกรณีที่มันจะมีการเด้งขึ้นไปแรงๆเนี่ยผมมีโซนแนวต้านไว้ตรงนี้อีก1จุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเส้นนี้ขึ้นไปหน่อย โอเคจะได้แบบสวยๆหน่อยนะ โอเค นะครับมันจะมีโซนแนวต้านที่ผมได้ทำกล่องสีเขียวไว้นั่นก็คือโซนประมาณราคา 2,000 ดอลลาร์นะครับราคา 2,000 ดอลลาร์ที่มันขึ้นมาชนรอบนี้เลยครับที่มันขึ้นมาชนรอบนี้แล้วไม่ผ่านเนาะซึ่งโซนตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับแนวต้านทั้งนั้นเลยนะครับเป็นโซนที่ทุกคนพร้อมจะเทขายนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับเหลือบมาดูฝั่งซ้ายนิดนึงนะเราก็จะเห็นว่าอะไรครับจะมีเส้นกดนะที่ตัดผ่าน 2-3 ยอดเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่ปี 2021 นะวันที่ 9 November นะครับก็คือ 9 กรกฎาคมเอ้ยไม่ใช่สิขออภัย 9 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ 9 พฤศจิกายนปีที่แล้วตัดผ่านตรงนี้ลงมาเห็นไหมตรงนี้ที่เป็นเส้นกดลงมานะครับราคาขึ้นไปชนก็ไม่ผ่านนะครับนะก็คิดว่านะครับถ้าสมมุติว่าราคามันมีการเด้งขึ้นไปจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปชนตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าเด้งขึ้นไปชนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ จะไปทับซ้อนกับเส้นตรงนี้ จะไปทับซ้อนกับจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านของเดิมนั่นแหละนะครับจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านของเดิมนั่นแหละแล้วก็บวกกับจะมีเรื่องของเส้น trend line เส้นกดตรงนี้เนี่ยมากดเพิ่มอีกด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวต้านตรงนี้น่าจะแข็งมากๆเลยทีเดียวนะน่าจะแข็งมากๆเลยทีเดียวไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้าสมมุติว่า เรื่องของ The Merge เนี่ยมัน ดีขึ้นจริงๆนะครับมัน ถูกตอบรับดีจริงๆราคาก็อาจจะมีการพุ่งทะลุเส้นตรงนี้ไปก็ได้นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าราคาทะลุเส้นตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับอาจจะทะลุเส้นครั้งแรกในรอบ10เดือนเลยก็ว่าได้นะ ทะลุเส้นครั้งแรกในรอบ10เดือนซึ่งถ้ามัน breakout พร้อมกับ volume ตรงนี้ก็น่าเก็บอยู่เหมือนกันน่าซื้ออยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ได้มีของคนที่ไม่ได้เก็บของมาตั้งแต่แรกตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเองถามว่าซื้อตรงไหนได้บ้างครับเมื่อกี้ก็ได้มีการบอกไปแล้วนะว่าตรงนี้ก็สามารถพิจารณาซื้อได้แต่ถ้าราคาหลุดลงมานะครับเราควรจะทำยังไงครับ stop loss ออกไปนั่นเองแล้วก็มารอรับส่วนกล่องแดงถ้าสีแดงหลุดนะครับหลุดอีกเนี่ยก็จะมี2แนวที่ให้พิจารณาถ้าเจอแท่งเทียนกลับตัวก็ เอาได้เลยนะครับก็เอาได้เลยแต่ที่แน่ๆนะครับราคาเนี่ย ไม่ควรหลุดตรงนี้นะ ราคาเนี่ยไม่ควรหลุด900ดอลลาร์นะครับราคาไม่ควรหลุด900ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวเนี่ยผมมองยังไงส่วนตัวเนี่ยนะครับผมไปอ่านข้อมูลจากเว็บ CoinGlass มานะครับเมื่อกี้เดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งเว็บ CoinGlass เนี่ยนะครับให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเรื่องของ funding rate เนี่ย นะครับตอนนี้ติดลบแล้วนะครับ funding rate Ethereum ตอนนี้ติดลบแล้วนั่นก็หมายความว่าอะไรครับนั่นก็หมายความว่ามีคน short Ethereum เนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเว็บไอ้ CoinGlass ให้ดูก่อนสักครู่นะ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ แต่ถ้าหาไม่เจอยังไงเดี๋ยวอาจจะ มาแปะให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะมาขึ้นให้แล้วกัน นะครับ สักครู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมมาแปะให้ย้อนหลังดีกว่านะผมมาแปะให้ย้อนหลังดีกว่านะครับหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ไหนละนะครับนะ ก็นั่นแหละครับมาเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนนี้มีคน short Ethereum เนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วเป็นออเดอร์ที่ใหญ่แล้วก็เยอะนะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะกังวลเหมือนกันนะว่า Ethereum เนี่ย หรือเขาเห็นว่าราคามันอาจจะมีการทุบลงมาหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆผมคิดว่า กราฟน่าจะเฉลยนะครับนะในส่วนของ Ethereum เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็หวังว่าราคา จะไม่เป็นนะครับจะไม่ลงนะครับจะไม่เป็นจะไม่ลงเหมือนที่ ข่าวได้ออกมาแล้วกันนะครับก็หวังว่าราคามันจะเด้งขึ้นไปเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยได้กำไรกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดนะครับ Subscribe เอาไปกดผิดขออภัยนะครับฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับให้ผมได้ทำวิดีโอแล้วก็ทำคลิปพัฒนาแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ